คุณเชื่อไหม มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยไม่มีเงินเลี้ยงลูก ถูกมองว่าเพ้อฝัน แต่วันนี้เธอสร้างจักรวาลที่ทำเงินหลายหมื่นล้านเหรียญ เธอคือ JK Rowling ครับ เธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ตกงาน อยู่ในสภาพยากจนก็ว่าได้ แต่เธอเป็นคนหนึ่งที่ชอบเขียน แต่คุณเชื่อไหมครับว่าไม่มีใครเห็นค่าเลย ต้นฉบับแฮร์รี่พอตเตอร์ถูกปฏิเสธมากถึง 12 ครั้ง คนรอบข้างบอกว่าเลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว เขียนนิทานมันไม่มีจะกิน แต่เธอก็ยังเชื่อในสิ่งที่เธอรัก เธอเขียนต่อ เธอพัฒนาตัวเองครับ จนวันหนึ่งสำนักพิมพ์เล็กๆ รับพิมพ์เรื่องราวแฮร์รี่พอตเตอร์ของเธอ และในวันนี้นะครับ นวนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์ขายได้มากกว่า 500 ล้านเล่ม กลายเป็นหนังทำรายได้ระดับโลก ซึ่งมุมมองเนี้ย ผมมองว่าสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ มันเป็นมุมมองของคนธรรมดาครับ วันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์กลายเป็นจักรวาลมูลค่าหมื่นล้าน ซึ่งผมมองว่ามันเป็นมุมมองของคนอัจฉริยะ เป็นคนพิเศษ และสาเหตุที่เธอสำเร็จ เพราะเธอไม่หยุดทำในสิ่งที่เธอรักครับ แล้ววันนี้ คุณกำลังเป็นคนแบบไหน แล้วคุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นคนพิเศษ เป็นคนที่ไม่มีใครมาหยุดความคิดของคุณได้ จงเดินต่อและเชื่อมั่นในความคิดของคุณเอง และผมเชื่อว่าวันหนึ่งคุณจะเป็นได้มากกว่า JK Rowling